สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะ ประจำวันที่ สิบเก้า ธันวาคม หกห้า นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ สี่ กับ เจ็ด ห้า กับ แปด นะ แต่เราจับ สี่ กับ ห้า ให้เนาะ สี่สิบ นะ เริ่มต้นจาก สี่สิบ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปด ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด จับคู่ก็ สี่เจ็ด เจ็ดสี่ สี่ห้า ห้าสี่ สี่แปด แปดสี่ เจ็ดแปด แปดเจ็ด นะ สามตัวก็ สี่แปดห้า เจ็ดสี่ห้า สี่เจ็ดหนึ่ง ห้าแปดสอง หนึ่งสี่สอง แล้วก็แปดห้าหนึ่งเนาะ อีกกรณีหนึ่งก็หนึ่งกับสี่ สองกับห้า ก็จับสามตัวก็สี่เจ็ดหนึ่ง ห้าแปดหนึ่ง ห้าแปดสองเนาะ หรือจะหนึ่งสองสองหนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่ง ห้าสองสองห้า ง่ายๆสั้นๆเนาะ จับหันใส่สามตัวเด้อนี่ หนึ่งสี่ห้าก็ได้เนาะ หนึ่งสองห้าก็ได้ หนึ่งห้าแปดก็ได้ หนึ่งเจ็ดแปดก็ได้ จับหันเอาเด้อ โชคดีทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ เพราะสี่กับห้ามันมาตรงกันต่างกันเจ็ดกับแปด หนึ่งกับสองแค่นั้นเองเนาะ จับใส่กันเลย โชคดีทุกคนค่ะ เข้าบนเข้าล่างเด้อ สามตัวตรงวันนี้